นี่คือโยเกิร์ตของผมนะครับ และนี่ก็คือหม้อหม้อทำโยเกิร์ตของผม และนี่คือนมที่ผมใช้ทำโยเกิร์ต BEHIND Me Vlog วันนี้เนี่ยก็ผมอยากจะเล่าเรื่องของประเด็นของการทำโยเกิร์ตอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเข้ามาติดตามเพราะว่าเรื่องของการทำโยเกิร์ตเนาะ คือผมพบปัญหาว่าเวลาที่ผมใช้นมไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ซึ่งเขาเขียนว่าเป็นนมโคแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วก็พาสเจอร์ไรซ์ผ่านการพาสเจอร์ไรซ์มาแล้วนะครับ ผมลองใช้ อ่ารอบนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ ซึ่งผมทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ แล้วใช้ไอ้เครื่องนี่แหละทำเหมือนเดิมเลยนะครับ มันไม่เป็นโยเกิร์ตนะครับ มันไม่จับตัวเป็นก้อน มันไม่แบบแข็งตัวนะครับ คือผมก็คิดว่า เอ๊ะ หรือว่ามันจะเป็นที่นม นมแบบ อ่า ตัวเนี้ยมันพาสเจอร์ไรซ์นะครับ ผม ผมลองตั้งทิ้งไว้เป็นครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามเนี่ย ตั้งเหมือนกันก็คือตอนกลางคืนนะครับ แต่จะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้วิธีการแบบก่อนที่ผมจะ อ่า ใช้มันเนี่ย ผมเอาน้ำร้อนราดนะครับ หรือว่าน้ำอุ่นๆนะครับ ทำให้นมเนี่ยมันอุ่นก่อน แล้วถึงจะเอาเข้าไปในเครื่องไอ้ตัวนี้นะครับ ก็ตื่นเช้ามา เฮ้ย มันเป็นก้อนนะครับ ใช้ได้นะครับ เออ จริงๆเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับพาสเจอร์ไรซ์ละนะครับ มันเกี่ยวกับว่านมอ่ะ ช่วงเนี้ยมันเย็นเกินไปนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิที่เชียงใหม่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวเนาะ มันก็ต้องเย็นนะครับ มันก็เลยทำให้จุลินทรีย์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอ่อเจริญเติบโตได้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้ไอ้นมแบบเนี้ยทำโยเกิร์ตกับเครื่องโยเกิร์ตนะครับ ให้ทำการอุ่นเสียก่อนนะครับ ถ้าใครที่แบบว่าไม่ได้อุ่นนะครับ หรือว่าไม่ได้เอาน้ำร้อนราดมันก่อนที่จะเอาลงไปทำเนี่ย ก็คือเปลี่ยนเวลาในการทำดีกว่านะครับ ก็คือไม่ต้องทำตอนกลางคืนนะครับ มาทำตอนกลางวัน เพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยด้วยอุณหภูมิปกติเนี่ยมันยังอุ่นๆนะครับ มันยังแบบไม่ได้แบบหนาวมากนะครับ ถ้าทำตอนกลางคืนเนี่ยมันหนาว มันทำให้แบบจุลินทรีย์มันไม่เจริญเติบโตนะครับ แล้วก็วิธีแก้อีกแบบนึงก็คือต้องคนนะครับ ต้องคนให้โยเกิร์ตตัวหัวเชื้อมันเนี่ยให้มันล่องลอยให้มันทั่วถึงอ่ะ เออ มันก็จะทำให้แบบโยเกิร์ตเนี่ยเป็นก้อนมากขึ้นนะครับ อันนี้วิธีแก้เนาะ อันเนี้ยผม ทำโยเกิร์ตเมื่อคืนคือมันไม่เป็นไง แล้วก็ตอนนี้ผมมาตั้งเวลาอีกรอบนึงนะครับ ปรากฏว่าเฮ้ยมันเป็นนะครับ ดังนั้นตอนกลางคืน confirm แล้วว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันหนาวเกินไปนะครับ ให้มาทำตอนกลางวันแทนนะครับ อาจจะตื่นเช้ามาตอนแปดโมงเช้าแล้วก็ตั้งไว้สิบสองชั่วโมงก็เท่าไหร่อ่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทุ่ม สองทุ่มนะครับ ก็สามารถที่จะได้กินโยเกิร์ตแล้วนะครับ อ่ะ ประมาณนั้นเนาะ และนี่ก็คือเบื้องหลัง BEHIND ME VLOG นะครับ ข้างหลังรกมากเลยนะครับ ก็ช่องนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ อ่า vlog ที่แบบว่า ไดอารี่ ของผมนะครับ ทั้งเรื่องของการทำงานแล้วก็ชีวิตทั่วๆไปนะครับ เพราะเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยเอาลงในช่องดูเด่นสตูดิโอเป็น vlog เหมือนกัน แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเฮ้ยเออเราอยากจะรีวิว ไอ ที แล้วเนี่ย พอทำ vlog ทำนู่นนั่นนี่ไปเรื่อย มันก็แบบปะปนกันไปนะครับ ผมก็เลยว่าเออแยกช่องมานะครับ ให้ตรงนี้เนี่ยเป็นช่องที่แบบเป็นเบื้องหลังแล้วกันนะ ก็คืออาจจะไม่ได้มีภาพสวยมาก แต่ว่าจะมีผมนะครับ เป็นคนพูดหน้ากล้องแล้วก็เล่าเรื่องแบบนี้นะครับ กล้องจะโยกๆไปด้วยแบบนี้ <laughs> ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็มีหลากหลายมุมนะครับของชีวิตมากขึ้นนะครับ อืม ขอบคุณมากที่เข้ามาเยี่ยมชมไดอารี่ของผมนะครับ เนาะ ก็ อืม นั่นแหละ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆก็เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันนะครับ วันนี้ไปละ บ๊ายบายครับ นะมาสรุปกันอีกทีว่ามันกินได้หรือไม่นะครับไอ้ตัวนี้นะ นะ คือมันเริ่มเป็นก้อนละนะครับ คือเมื่อคืนเนี่ยมันไม่เป็นก้อน แต่ตอนนี้มันเป็นก้อนแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าผมมาใจร้อนนะครับ มันก็เลยแบบดูเละๆอย่างเงี้ย โอ้โห เละๆนะครับ เละเป็นโจ๊กเลยนะ เพราะว่าเอ่อจริงๆมันต้องใช้เวลาประมาณสักแปดชั่วโมงนะครับ แต่อันเนี้ย ประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงเองนะครับ ก็เป็นก้อนนิดหน่อย โอ้โห ยังเป็นนมอยู่เลยอะ ไม่เป็นโยเกิร์ตเลย คือรสชาตินม <laughs> นมที่มันแบบเป็นก้อนเท่านั้นเอง